จูฮีนะครับ ไทยเราเริ่มนะครับเสิร์ฟก่อนเลยครับ แล้วครับแต้มแรกเป็นของเราเลยครับยาวๆมา 4-5 แต้มแล้วนะครับอัชราพรคงยศในเกมเสิร์ฟของเธอนะครับ เอาละครับแคนาดาได้จุดเหมือนกันโยกมาหัวเสาลูกนี้ยังรองไม่ได้ครับ โยกมาทางเราบ้างบุ๋มบิ๋มตีครับขาดชัชวรมุกศรีเสิร์ฟลูกนี้จีมาเลยครับลิซาเกร พิงยกมาฟันริกอีกแล้วครับรองได้นะครับโยกมาหัวเสาว่างครับตียัดบล็อกแม่ติดบล็อก แคนาดา ล้นแล้วครับเป็นแต้มของเราครับ นะครับ เสิร์ฟเลยโรยมาครับงัดขึ้นมาก่อนแคโรไลน์ลิวิงสตันครับ ลูกนี้ใส่เต็มเหมือนกันครับแต่ว่าน่าจะออกแล้วครับ ทางด้าน เสิร์ฟแรงมากครับเมอร์มันรับมาบีคิงยกมาลิซ่าเกร เป็นฟันริกนะครับ ตรงแก่แล้วครับเรา ล้นไหมเป็นโอกาสของเราครับสิริมาโยกมาอัชราพรเรียบร้อยครับปิดเซตแรกได้สำเร็จครับไทยครับเอาชนะไป